วันนี้เรามา รู้จักกับพันธุ์มะนาวครับ มะนาวที่ผมถ่ายอยู่ตอนนี้นะครับเป็นมะนาวพันธุ์แป้นรำไพ ครับ ใบมันจะเขียว อ่อนนะครับเป็นโรคนะครับเป็นโรคแคงเกอร์ นะครับเดี๋ยวผมไปซูมใกล้ๆ นะครับ ครับที่ลูกนะครับจะเป็นแคงเกอร์หมดเลยนะครับมะนาวพันธุ์นี้ พันธุ์แป้นรำไพ ครับ เดี๋ยวผมซูมไปที่ลูกนะ ส่วนใหญ่ประมาณ 90% ครับของแป้นรำไพจะติดโรค ครับ ครับ ที่ใบก็เป็นนะครับแคงเกอร์นะครับดูลูกครับ นี่ให้ดู นะครับ ว่ามะนาว แป้นรำไพเนี่ยมัน อ่อนแอต่อโรคบ้าง นะครับ นี่ครับ อันนี้ของแป้นรำไพนะครับ คราวนี้เรามาดู แป้นพิจิตร1นะครับนี่ครับแป้นพิจิตร1ดูใบครับ ห้ามดูหญ้านะครับให้ดูใบครับใบเข้มนะครับใบเขียวเข้ม นะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องโรคแคงเกอร์เลย ดูนะครับแต่ละใบเขียวเข้มนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูลูกนะครับ โอ้ยโอ้ย นี่ครับ แต่ละลูกเขียวนะครับ ข้อดีนะครับของมะนาวพันธุ์นี้นะครับ นี้ผมจะเปรียบเทียบให้ดูเลยนะครับ ขวามือผมตรงนี้จะเป็นแป้นพิจิตร1นะครับ ส่วนซ้ายมือตรงนี้ 2-3 ต้นข้างหน้าของผมนี้ จะเป็นพันธุ์แป้นรำไพนะครับ ดูได้เลยนะครับ ปลูกติดกันนะครับ แต่แคงเกอร์ไม่ได้ลามมาที่แป้นพิจิตร1นะครับ นี่คือเหตุผลนะครับที่ทำให้ผมหลงรักมะนาวแป้นพิจิตร1นะครับ มันทนทานต่อโรคแคงเกอร์ได้ดีมากนะครับ ผมไม่เคยฉีดยาเลยนะครับ ไม่เคยใช้สารเคมีเลยในแปลงมะนาวแปลงนี้ นะครับ ก็คือ นี้ผมทดสอบดูนะครับ ว่าพันธุ์แป้นพิจิตร1เนี่ยมันทนแคงเกอร์ได้ไหม โดยการนำมาปลูกรวมกับแป้นรำไพ นะครับ อนาคตนะครับผมจะรื้อแป้นรำไพออกหมด แล้วจะเปลี่ยนเป็นมะนาวแป้นพิจิตร1ครับ นี่ครับ หญ้ารกมากครับไม่ได้ตัดครับฝนตกไม่กล้าตัด นะครับ อันนี้ก็เป็นแป้นรำไพครับ นะครับ ดูใบนะครับ ใบเหลืองนะครับ ราคาไม่ มะนาวแป้นรำไพเนี่ยผมปลูกผมไม่ได้เน้นขายเลยนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะเก็บแจก นะครับ ถ้าดูนะครับ ครับแป้นรำไพครับ พิจิตร1นะครับ ดูการออกลูก เขียวเข้มเลยครับ